สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมในรายการ เอ็ม เอส ซี Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา ทดสอบเล่น LOL นะครับผม ซึ่งผมก็ เพิ่งมาเล่น LOL นะครับผม ก็ดูจากเลเวลได้นะครับผมว่าตอนนี้ผมเหลือแค่เลเวลสี่อยู่นะครับผมนะ ผมก็ยังเล่นคือผมเล่น LOL ไม่ คือผมเล่น LOL ไม่เป็นนะครับผมนะ ก็เลยอยากมาลองเล่นนะครับผม ซึ่งผมผมจะมีประสบการณ์ด้านเกม อาร์ วี มาก่อนนะครับผมแต่ เห็นเขาทำใน YouTube เห็นเขาเล่นกันใน YouTube ผมคิดว่า LOL น่าจะยากกว่า อาร์ โอ วี นะครับผมนะ ผมก็เลย มาเล่นดีกว่านะครับผม มาลองเล่นสักตาหนึ่งดีกว่า คือผมจะมีประสบการณ์ด้านเกม โมบ้า ของ อาร์ วี มาแล้วนะครับผมแต่ เกม LOL LOL กับ อาร์ วี คือมันไม่เหมือนกันอะ คือการฟาร์มการเดินเกมการทำอะไรเขาไม่รู้ผมก็มันผมว่าผมหันผมเห็นเขาเล่นใน YouTube ผมว่ามันไม่เหมือนนะ ผมก็เลยมาเล่นดูนะครับผม ดูสิ นี่ ผมเล่นป่าใช่ไหมผมต้องไปป่าใช่ไหม ได้ กินหนึ่ง สี่ โอเค ภาพอาจจะแหลกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะหรือว่าภาพอาจจะค้างๆหน่อยนะ คือตอนนี้เครื่องผมมันร้อนมากเลยเนี่ย คือตอนนี้เครื่องผมมันร้อนมากเลยคือผมเพิ่งเล่น อาร์ วี เสร็จไงผมก็เลย ร่วมมาทำคลิปวันนี้เลยนะครับผม ฟาร์มช้าเหลือเกินคือผมเล่นไม่เป็นนะก็อย่าด่าผมนะครับผมอย่าว่าผมนะ นี่คือการเล่นครั้งแรกของผมนะ LOL อ่ะ ตัวมันฟาร์มช้าหรือว่าผมไม่มี rune กันแน่ น่าจะเป็นเพราะผมไม่มี rune แหละ เอะออกมาแก๊งกันนะเพื่อนๆ ปั๊บปั๊บเจ้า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  ใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็น ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ผมยังเล่นไม่เป็นนะครับ LOL เนี่ย อ่อนให้ผมหน่อยสิ เฮ้ยอันนี้แมงอะไรอ่ะบางคนดูแล้วมันก็ไม่เข้าใจ ตีได้ด้วย ต้องวับกลับบ้านมาซื้อของ ถ้าไม่ซื้อของนี่ผมไม่มีเงินเนี่ยดูดิ อันนี้ดาบอะไรอะ ดาบกักๆอันนึง เฮ้ยผมเซตของฟาร์มแล้วปะเนี่ย ของฟาร์มมันคืออันไหนอะ ผมไม่รู้อะอันนี้ผมใช้เซตที่เขาเซตให้ อ๋อนั่นผมหน่อยนะฝ่ายตรงข้าม ผมยังเล่นไม่เป็นนะ นี่คือ ความสามารถของ rank คอนในเกม อาร์ วี นะครับผม ซึ่งมาอยู่ในเกมนี้ก็เหมือนกับ rank แรกๆเลยนะ ป่ามาแก๊งหน่อยสิ เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะตัวนี้เหมือนมวยเลย นี่เหมือนมวย เหมือนมวยเหรอ เหมือนมวยใน อาร์ วี แล้วผมกด skill สองทำไมอ่ะ ปิ้ว จ้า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  เอื้อตาย skill เป็น skill อะไรเป็น skill อะไรผม ก็เพิ่งหัดเล่นอ่ะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ คนเพิ่งหัดเล่นก็เป็นแบบนี้แหละ ตอนผมเล่น อาร์ วี แรกๆก็เป็นแบบนี้แหละ เล่นไปมั่วซั่วเลย อ๋อลืมไปไม่สามารถซื้อ item ได้ อืม เห็นแล้วมันขัดใจเหลือเกิน item ด้านข้างเนี่ย เห็นแล้วอยากกดซื้อจริงๆ เฮ้ย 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 จะสู้มาสเตอร์ยีเหรอ สู้มาสเตอร์ยีเหรอ ไอ้ รอดตัว เอ้ย กดซื้ออีกแล้ว รอดตัวไปนะมึง อ้าว ไม่เข็ดไม่หลับเหรอ ตัวอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าเกมนี้จะตึงกว่า อาร์ วี นะผมว่านะ เพราะป้อมมันแตกยากเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ฝ่ายตรงข้ามนี่หว่า เราจะไปสู้กับมันเลย ดูเลือดเราสิ อะไรอะ ปักหวาดเหรอ อ๋อ ปักหวาดได้ด้วย หิวเลือดแป๊บหนึ่ง อาจจะเล่นขัดหูขัดตาใครหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ให้อภัยผมด้วยละกัน เฮ้ย อะไรอะ มังกรเหรอ จะตื่นเต้นทำไมเนี่ย ผมเล่นไม่เข้าหูเข้าตาใครก็ขออภัยด้วยละกัน เฮ้ย บวกหรือเปล่าเพื่อน บวกหรือเปล่า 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 ตาย สวย very good เลย อืม มาสเตอร์ยีจากตัวโหดๆ กลับมาอยู่ในมือผมก็กลายเป็นตัวกากตัวหนึ่งแหละ ต้องฝึกไปไอ้หนุ่ม อย่าเพิ่งท้อแท้กับเกมนี้ ผมยังไม่รู้เลย ulti มันทำอะไรได้ ผมอ่าน skill แป๊บนึง กดใช้เพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ อ๋อ เอาไว้ไล่ฆ่านี่เอง แต่ไม่ใช่ไปฆ่าในป้อมของบนผมนะ เฮ้ยตีมังกรดีกว่า นี่ มังกรเหรอ ใช่มังกรหรือเปล่า ใช่มังกรหรือเปล่านายอ่ะไม่ใช่มังกรนะเปล่า ใช่มังกรนะเปล่า อันนี้เลนอะไรอ่ะ เลนมังกรเหรอ สีฟ้าเลนมันไม่ใช่เลนมังกรเขาเรียกว่าเลนอะไรไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้าโดนแย่ง จบละ แย่งข้าเหรอฮะ แย่งมังกรข้า เอ้า จับ flicker มา อืม flicker เปล่า แฟลตแฟลต flicker บ้าเลย ก็ อาร์ วี เขาเรียก flicker ครับ อืม ก็คนมาจาก อาร์ วี อ่ะ ก็ต้องเล่นแบบ อาร์ วี ซะหน่อย กวาดแป๊บหนึ่ง ก็คนมาจาก อาร์ วี ก็ต้องเล่นแบบ อาร์ วี อะครับ เออ เพราะว่าเกม โมบ้าในเกมเดียวที่ผมเล่นนะครับ ก็คือ อาร์ วี ทำไมเกมมันตึงจังวะ นี่มันแรงอะไรเนี่ย นี่ผมอยากเพิ่งเลเวลสี่เนี่ย เล่นแค่นี้ก็ตึงแล้ว เกมนี้มันมี item ป่าไหมอ่ะ เรามองไม่เห็น skill สองแทบไม่ได้ใช้เลยผมอ่ะ เฮ้ยเพื่อนนันป้อมหน่อยเพื่อน เพื่อนนันป้อมหน่อยเพื่อน พี่ก็พี่เล่นเป็นแต่ผมเล่นไม่เป็น นันป้อมหน่อยหนุ่ม คีบมาชนกันแล้ว เกมนี้ป้อมยิงคีบแรงมากเลยนะ ผมเคยทดสอบเล่นอยู่นะครับผมไม่ได้ไม่ใช่ทดสอบเล่นหมดห้าห้านะครับผมหมายถึงว่าไปทดสอบเล่นใน แบบฝึกฝนอะ กด skill หมดเลยตอนนี้ อืออือเกือบนะ เกือบนะ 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 เกือบนะนายอ่ะ นายเกือบนะ ดูสิมันยิงคีสองทีแตกอ่ะ บ้าไปเปล่า ตีป้อมเลือดป้อมยังไม่ทันลดเลย อ้าวห้าวเหรอห้าวเหรอ อย่าห้าวถ้าข้าวยังไม่สุกนะ อย่าห้าวถ้าข้าวยังไม่สุกนะ มี skill นะ มี skill นะ ไม่มี ulti ป่ะ รู้สึกว่าตีเบาเหลือเกิน เอ๊ะทำไมชอบกดซื้อของว่า ทำไม่ได้ป่ะ มันเหมือนแรดเลย แรดผสมชี นี่ผมต้องกลับบ้านเพื่อไปซื้อของใช่ไหม เกมนี้ไม่ต้องกลับบ้านไปหิวเลือดอะคือแค่กลับบ้านไปซื้อของแค่นั้นแหละ เอาตีเรื่อยๆเลย เดี๋ยวไม่ใช่สแลช นี่ผมมีเรื่องต้องสะสางกับไอ้นี่ว่ะ มาสักทีดิ เห็นอยู่แต่เลนล่างเหลือเกิน ไม่ให้ผมดันป้อมเหรอ มาดิ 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 อันติผมมาแล้วนะ อันติผมมานะ เอากดสมัยใส่คน มาดิ ฟิกเกอร์ สปรินตาม ทำไม skill มันแรงจังอ่ะ เกินไปอ่ะเปล่านายอ่ะ โหสิบนาทีแล้วเหรอ ถ้าเป็น อาร์ วี นี่ประมาณแบบจบเกมไปแล้วนั่นน่ะ บางบางตา แต่เกมนี้ยังมันไม่ง่ายแบบนั้นน่ะสิ อ้าว แล้วของมันทับกันเหรอ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อย่าเสลอมากันป้อมนะ เฮ้ย ลัมเบอร์ เฮ้ย ลัมเบอร์มากันป้อมเฮ้ย แล้วทำไมป้อมมาตีผม มาสเตอร์ยีกลายเป็นมาสเตอร์ไก่เลยนะครับผมตอนนี้ โอ้มันลุมตีป้อมแล้วเพื่อน เพื่อนเลนล่างมันยังไม่แตกเลยเพื่อน ลุมล่างนี้ลุมล่างนี้ เกมมาตึงเหลือเกิน ผมแทบจะไม่ไหวละ เลนกลางเลนกลางเพื่อนเลนกลาง skill นี่คือ skill อะไร ยังไม่รู้ ตายอีกแล้ว ทีมผมกำลังจะแพ้งั้นเหรอ จะแพ้พวกผมหรือเปล่าเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย แต่อันไอคนที่หนึ่งมันตายหกเลยว่ะ มันฆ่าหนึ่งตายหกแสดงว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นกากคนเดียว เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้ยอน โอ้ยอน เป็นยอนละเก๋าอ่ะ นี่เจอเอซูเข้าไปนี่ นี่เอซูผมไปไหน เอซูผมไปไหน นี่ ตาแรกมันก็จะแพ้เลยหรือนี่ มันเป็นไปไม่ได้ ระดับแรงคอนของ อาร์ วี มันอยู่ในเกมนี้มันก็กลายเป็นไก่ อืมอืมอืมตาย เอ้ยเอ้ยโอ้โห นึกว่า อืมนึกว่าใครมา นี่ เห็นแล้วของขึ้นเลย ตีมั่วไปหมดแหละตอนเนี้ยเจออะไรตีได้ตีมั่วไปหมดเลย ทำไมทีมนู้นโหดกันจังอะครับ ไม่อ่อนให้ทีมผมเลยเหรอ หิวเลือด อืมหิวเลือด นี่ตีป้อม อืมอืมอืมอ้าวแล้วทีมเราตายหมดแล้ว แล้วก็อยู่สามคนเนี่ยเนาะไอ้ยอน ไม่ใช่ยอนนี่ว่ะตัวอะไรไม่รู้ โกเลมแดงต้องเป็นของผม เออมันเลนเลนบาลอนนี่เลนไหนวะ อ้าว ตีมั่วเดี๋ยวก็ล่วงหรอก ผมโดนลัดอ้า ตาย อืมเริ่มปวดหัวแล้วนะ ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะครับผม ซึ่งก็ยังไม่จบเกมนะ ซึ่งทีมนู้นก็แข็งแกร่งเหลือเกิน ดูสิสกอร์สิบแปดต่อสามสิบสอง ไม่อ่อนให้ทีมผมหน่อยเหรอ ผมเล่นไม่เป็นนะ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว ไอ้ตัวนี้ เป็นอะไรกับผม อ้า เฮ้ย แค้นแค้นเฮ้ยมวย ก็เป็นแร่ลักเก๋าเหรอ ผมว่าตอนนี้ผมแพ้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ต้องตัดคลิปอีกนานด้วย เพราะคลิปนี้น่าจะเป็นประมาณยี่สิบนาที ประมาณโดยรวมได้ ต้องตัดอีกนาน อัดวัน อัดวันนี้ อัดวันนี้ลงพรุ่งนี้นะ อัดวันนี้แต่ลงพรุ่งนี้นะครับผม เฮ้ย มันยืนนิ่ง มันยืนนิ่ง ต่อให้เหรอ มัตตยี มัตตยีต่อให้เหรอ อืม เอาหายตัวมานี่ได้ไงเนี่ย ยังงงกับ skill อยู่เลย ต้องไปเล่นตัวอื่นบ้างละ เล่นแต่มัตตยี ไม่ได้เล่น เล่นแต่มัตตยีดิ เล่นแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอก แต่ป้องกันจะแตกแล้ว คลิปนี้น่าจะประมาณยี่สิบกว่านาทีได้นะครับผมนะ คลิปนี้ก็อัด คือตอนนี้ผมอัดเนี่ย คือตอนนี้ผมอัดคลิปของแรดสุ่ม skin และมวยไทยไปแล้วนะครับผมนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าลงหรือยัง คือ skin และมวยไทยอ่ะ คือผมอัดวันเดียวพร้อมกันเลยนะครับผมนะ แต่คลิปและมวยไทยจะลงก่อนนะครับผม แล้วก็คลิป แอล แอล ก็จะลงอีกวันหนึ่งนะ เพราะว่ามันใช้เวลาตัดนะครับผม ซึ่งคลิปและมวยไทยมันก็ไม่ได้ตัดนานหรอก คลิปประมาณสี่นาทีกว่าๆเอง มันก็ไม่จำเป็นต้องตัดอะไรออกมากมาย ปิ้วเจอเอซูผมนี่ เอซู เอซูนี่ เอซูยิง อ่า เอซูโดน เออ ตาย ไม่ มันจะจบเกมแล้วเพื่อน ออกมากันป้อม เคมิเนียน เคมิเนียน ไม่ มินเนี่ยนมาแล้ว Very good กับการเล่น แอล แอล ครั้งแรกนะครับผม ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะ หมายถึงฝั่งนู้นอะไม่ใช่ผมหรอก เฮ้ย ใครได้ เอ็ม วี พี อะ ไม่ใช่ผมแน่นอน ดู ไอคนที่อยู่ที่หนึ่งอะ มันก็ไม่ได้เล่นดีเหมือนผมหรอก แต่ก็ถือว่าเขาอาจจะมาเล่นใหม่ไง แต่ไอเนี้ย ไอมีไอเนี้ยฝั่งมันอะไอมวยอะเออ มันเก่งเหลือเกิน นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ ถ้าผมเล่นเกมนี้ไม่เก่งหรือว่าเล่นขัดหูขัดตาคนดูนะครับผม อาจจะเล่นไม่ถูกใจคนดูก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เสียงก็อาจจะเบาหน่อยนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ เพราะว่าไม่ได้ต่อไมค์นะครับผม